จริง ๆ แล้วมีสิ่งที่เตะตากล้องมากเลยครับพี่โน ด้านหลังนี้ไม่พูดไม่ได้เลย ด้านหลังสีเหลืองนี่คือรุ่นอะไรครับผม
<laughs> สีเหลือง คือจริงๆ แล้วก็บนบนข้างหลังเนี่ย
ครับ
บน stage ข้างหลังเนี่ยเอ่อรอบนี้เนี่ยเราอยากเอารถสปอร์ตมาจัดแสดงนะครับ
ครับ
แล้วก็มีคอนเซปต์ก็คือเป็น top ที่สุด
อ่ะ
ของสายเอ่อเครื่องยนต์เทอร์โบ
ครับ
นะครับ แล้วก็ top ที่สุดของสายเครื่องยนต์ เอ็น เอ หรือว่าแบบว่าดูดอากาศนะครับแบบว่าไม่มีเทอร์โบ
อ่า ครับ อ่ะ
top ที่สุดของสายเทอร์โบก็จะเป็นตัว เก้าเก้าสอง
อ่า
Turbo S
ครับ
นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือแพงกว่า Turbo S อีกก็เป็น
อืม
Turbo S ตัว Cabriolet
อ่าครับ
นะครับเปิดประทุน
อ่า
นะครับ แล้วก็ทางสาย เอ็น เอ เราก็จะมี จี ที สาม
ครับ
อาร์ เอส ซึ่งเปิดตัวครั้งแรกเป็นทางอย่างเป็นทางการครั้งแรก
อ่า อืม จริง ๆผมบอกฝากระโปรงหน้านี่คือสวยมาก
นะครับ
ไม่เคยเห็นนะ ไม่เคยเห็นแบบนี้ครับผม
ซึ่ง จี ที สาม อาร์ เอส เนี่ยเขาเปิดตัวมารอบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นมาก ๆ ในเรื่องของเอ่อการพัฒนาในเรื่องของ aerodynamic นะครับ
อืม
คือที่เราเห็นช่องอากาศครีบต่างๆ สปอยเลอร์ใหญ่มากเนี่ย
ครับ
ทุกอย่างคือเอ่อมีจุดประสงค์ทั้งนั้นนะครับ
อืม รุ่นไหนที่เนื้อหอมที่สุดในตอนนี้ครับผม มีคนเข้ามาถามเยอะที่สุด ดูเยอะที่สุด คิวแน่นเลย เป็นไงบ้างครับ
<laughs> คิวแน่นเหรอคือจริงๆเอ่อรถที่ทุกคนเห็นเยอะที่สุดนะแล้วก็ทุกคนคงเห็นด้วยก็คือ
ครับ
Cayenne
แน่นอน
<laughs> นะครับ
ยังครองแชมป์อยู่อาครับ
อืมอืมอืม Cayenne Cayenne แล้วก็คือ S U เป็น เอส ยู วี ที่ค่อนข้างที่จะครอบคลุมนะอเนกประสงค์ได้ทั้งความเป็นสปอร์ตสวยงาม
อืมอืม ครับ และ Daily Life
สบายนะครับ แล้วก็ Cayenne ตอนนี้เนี่ยก็ก็เป็นตัว
ครับ
Facelift นะครับเป็นเป็น
อา
gen ใหม่
Gen ใหม่
ซึ่งถือว่าพัฒนามาค่อนข้างเยอะ
ครับ
ดูรูปลักษณ์ภายนอกดูด้านข้างเนี่ยอาจจะไม่ค่อยต่างมาก
ครับ
นะครับ แต่ว่าเปลี่ยนค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านท้ายช่วงล่างอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ ผมรู้สึกว่า
อืม
Exterior เนี่ยยังไม่ค่อยต่าง แต่ด้านในเมื่อกี้แอบเห็นต่างนะ คอนโซลหน้าเปลี่ยนเลย
จะคอนคอนโซลคือจริงๆเขาถือว่าเป็นตัว
คอนโซลหน้าเปลี่ยนเลย
Facelift ที่เอ่อเปลี่ยนแปลงมากที่สุดครั้งหนึ่งเลย
อืม
มากมากที่สุดของ
อืมๆ
PORSCHE ที่เคยทำมานะครับสำสำหรับตัวแค่
อืม ครับ
minor change นะครับเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ
อืม แคมเปญเฉพาะภายในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้มีไหมครับ
อ่าแคมเปญพิเศษมากมายนะครับ
ครับ
แล้วก็ไม่เพียงแต่เอ่อเรายังมีรถไฮไลท์นะ
ครับ
รุ่นอื่นๆ เรานำมาจัดแสดงเต็มที่นะครับ Panamera เนี่ยมาทั้งเอ่อตัว
ครับ
Executive มาทั้งตัว Platinum นะครับ
ครับ
มีทั้ง Taycan ก็ สอง รุ่น สอง Body Type เหมือนกัน
อืม
มีตัว Cross Turismo เอ่อ Taycan กับ Panamera เนี่ย
ครับ
เรามีรถพร้อมส่ง
อาพร้อมส่งมอบเลย
นะครับพร้อมส่งให้ลูกค้าก่อนหน้านี้เนี่ยเอ่อจองเข้ามาเยอะนะครับ แล้วก็มีขาดตลาดไปช่วงหนึ่ง
อืม
ช่วงนี้เราก็จัดเตรียมไว้ให้สำหรับเอ่อลูกค้าที่ที่ที่ชอบอยู่แล้วนะ
อา อา พร้อมแล้ว
ซึ่ง Panamera กับ Taycan เนี่ยก็เป็นรถที่เป็นรุ่นหนึ่งที่ที่
ครับ เนื้อหอมเหมือนกันไม่แพ้ Cayenne เลยครับ
เนื้อหอมเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ในงานเนี่ยเราก็จัดแคมเปญพิเศษมากมาย ก็อยากที่จะเชิญชวนเข้ามาชมนะครับ แล้วก็ลองพูดคุยกับเอ่อที่ปรึกษาด้านการขายดูนะ
ครับผม อา
มีอะไรพิเศษมอบให้แน่นอน